สวัสดีจ้า อยู่กับจอเจี๊ยบอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้วันเมื่อวานซืนจอเจี๊ยบมาเปิด อะไรวะ ASUS นะฮะ อ่า R O G Strix สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะฮะ วันนี้ในเมื่อการ์ดจอมันเริ่มมีวางขายตามตลาด เราก็เลยจัด สามศูนย์เก้าศูนย์ มานะฮะ อ่า อันนี้เป็นของ AORUS นะฮะ สามศูนย์เก้าศูนย์ ยังขาดคำว่า Ti อยู่นะฮะ แต่ยังยังมันยังไม่วางขายนะฮะ แล้วก็มาทำการแกะกล่องกันเลย นี่เมื่อกี้เราขโมยแกะกันเป็นหน่อยแล้ว แกะไงวะมันต่างมันต่างกันมันต่างจากไอ้นู้นหน่อยนึงฮะ วิธีแกะกันเลย อืม นี่นะฮะปูพรมมาอย่างดี มีโลโก้ อันไหนข้างบนไหนข้างล่างวะนะฮะมีโลโก้ AORUS ไว้ติดเคสนะฮะใช้กาว สาม เอ็ม ด้วยไปเหมือนเดิมในกล่องก็มีการ์ดจอนะ มีไอ้เจ้าโง่แล้วก็มีอะไรอีกเปล่าเอาวางไว้ก่อน ดูในกล่องกันนะฮะคู่มือคู่มือไม่มีหาอะไรเลย มันเป็นไปได้ยังไงวะช่วงไหนวะ
เออเขาประหยัดเออสิ่งแวดล้อมไง
นี่นะฮะ AORUS นี่กล่อง สามศูนย์แปดศูนย์ Ti แค่กล่องก็ใหญ่กว่ากันนิดนึง กล่องนี้จะเท่ากับตัว เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอส ไอ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti Game X Trio นะฮะ เรามาดูหน้าตาของตัวนี้กัน เย็นเทียบเลย เอามาเป็นฮะเอ้ยใหญ่ ใหญ่กว่า ใหญ่กว่า สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะฮะ มีจออยู่ข้าง มีก็จออยู่ข้างนะฮะ มี มีตัวติดไอ้นี่ที่เขียนว่า ASUS <laughs> นะฮะแล้วก็มี อืมมีช่องโอ้มีต่อหกจอนะฮะ มี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสอง สามช่อง DisplayPort สามช่องอลังการ แล้วก็มีตัวนี้ซึ่งซีรีส์ สามพัน อื่นๆไม่มีตัวนี้ ที่ทำ เอส แอล ไอ ได้ สไลด์ได้ แต่เขาไม่ทำกันแล้วนะ ตัวนี้ต่อไฟ ต่อไฟแปดพินสองช่อง ซึ่ง อะไรมีอะไร ซึ่งเรามาเทียบกับตัวนี้กัน ตัวนี้คือ สามศูนย์แปดศูนย์ ที ไอ ของ ของ เอ่อ เอซุส เดี๋ยวเรา เราแกะก่อน เดี๋ยวแกะก่อนไปเปรียบเทียบเอ๊ะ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  เอ๊ะ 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 นี่ฮะไม่สไลด์เห็นไหม อะไรขึ้นโลกันลามาโอ้ย โอ้ยจะติดเหลือง ไปได้ไงคุณไร เอาไปไว้ไหนหมด อาจจะใช้งานไม่มี เราต้องใช้ iFixit เมื่อวานยังวางอยู่แถวนี้ เก็บบ้านก็เกี่ยวหาย บ่นไปเรื่อยนะ อ่า ตัวนี้แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ฟิสิกก็เอาไม่อยู่เนี่ย เอาไม่ออก สักอะไรตัวหนึ่งเลยไหน มันคือที่มันไม่ออกไม่ใช่อะไรหรอก เกี่ยวมันหวาน ไกลละไกลละ สรุปเอาไม่ออก ออกแล้วออกแล้ว จะออกแล้ว ออกแล้วครับ
เดี๋ยว
สาย สายจอ
<coughs> ดูมันอันตรายจังเลย
มันใหญ่อะการ์ดจอมใหญ่ ออกว่ะ ก็กดแล้วนะ จริงๆก็คือเอามันนอนออกมันจะง่ายกว่าหนึ่งไงกดละ ตีจะนอนเสียบไง การ์ดจอนี้มันใหญ่ เหงื่อตก มามาเทียบกันนะ อืมก็พอๆกันนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว Third Market ก็พอๆกัน ตัว ตัวนี้ จะหนากว่า ความหนาเนี่ยเห็น ชัดเจนความยาว
<laughs> อันนี้กี่สล็อตอ่ะสองหรือสามสล็อต
ตัวนี้น่าจะสามสล็อต ตัวนี้น่าจะสี่สล็อต
ใช่ อืม
ดูออกเลยว่าตัวนี้สี่สล็อต ตัวนี้สามสล็อต แต่ไฟตัวนี้กินแปด pin สองตัว ไอ้สามตัว ไฟตัวนี้กินแปด pin สองตัว กินไฟน้อยกว่า แต่ว่าการกินไฟเนี่ย ตัวนี้น่าจะเยอะกว่า เพราะว่าตัวนี้ run ตอนที่ run เต็มที่ run full load นี่อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยวัตต์ ก็นี่นะฮะ ก็ เราใช้สามศูนย์แปดศูนย์ Ti มาสองวัน ตอนนี้เราเบื่อแล้วนะฮะ เราก็เลยจะไป ที่สามศูนย์เก้าศูนย์ โอเคครับ แค่
เดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์หนึ่งอีกสาม
ก็เป็นสามศูนย์เก้าศูนย์ Ti แล้วก็เราจะไปขายไตกัน เย่โย โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามแค่นี้ครับ บ๊ายบาย